สวัสดีคร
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 ับ
สวัสดีคั
ับ
บ
รับ
ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel Fanboys มาแล้วมา recap กับ EP 1ของ Enigma บุหงาหมื่นภมรกันทุกคน
อืม
เจ๊จะรำแล้วเหรอเจ๊
อืม
บอกเลยว่าปวดไหล่ คือตอนดูคือแบบเกร็งอย่างเงี้ยแบบกลัวจะหลุดกลัวจะพลาดอะไรไปแล้วมันลุ้นมันเครียดอ่ะ
คือ
จริง
ฉันนะปวดตาเพราะว่าฉันเพ่งอะฉันกลัวหลุดเนี่ย
คอบ่าไหล่ต้องเข้า
เหมือนกันสองคือ จะมืดไปไหนก่อน
<laughs> กับชีวิตไสยศาสตร์ไง
มันเป็น แนวซีรีส์แนวนี้เนาะ
เข้าใจไงคือเข้าใจนะแต่แบบบางทีคือพอมันมืดมากเสร็จแล้วว่า
เออ
จอเรามันเล็กอะ
เออ
เอาหัวมุดเข้าไปเลยได้ปะ
เราคงต้องปรับแสงเพิ่มขึ้นน่ะเวลาเราจะดู
มองไม่เห็น เออ
คือตอนนี้คอบ่าไหล่ฉันเกร็งไปหมดแล้ว
แต่ชอบตรงที่
คือ
เออ
มัน
กลัวผีก็กลัวแล้วผีก็ไม่ออกมา
สนุกก็สนุก
ชอบตรงที่มันกล้าเขาเรียกอะไรมันพลิกไปพลิกมาแก้เกมกันไปแก้เกมกันมาอะไรอย่างเงี้ยสนุก
มันก็ดูมีความเป็นวายของบุหงาหมื่นภมรดีนะก็คือผู้เข้าแข่งขันแต่ละคนเขาก็ต้องมีการแบบมีเกมของตัวเองมาแข่งกันอะไรเงี้ย
คนมีของอ่ะ
อืม
อืม
ฆ่าได้ฆ่าอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
เออ
เออ ซึ่ง
เลิศ
ก็แต่ละคนก็คือเป็นคนเล่นของหมดเลยไงเพราะว่าอะอย่างตัว
ตอนนี้สำหรับ ชาย
อืม
น้ำตาลน่ะเราก็รู้ตั้งแต่ตอนภาคหนึ่งอะเนาะ
อืม
ว่าตัวน้ำตาลน่ะเป็นอินิกมา
อ่า
อืม
เออแต่เรายังไม่เคยเห็นว่าความร้ายกาจของเขาอะ
แค่ไหน
ขนาดไหนเออ
อืม
เอ้ยน้ำตาลไม่ใช่อินิกมาสิใช่ไหมเออน้ำตาลเออ
เป็นอยู่ในองค์กร
อยู่ในแก๊งอยู่
น้ำตาลอยู่ใน
อยู่ใน
ในแก๊งนั้น
องค์กรนั้นเออเออแต่เราไม่รู้ว่าเป็นขนาดไหนเออ
นั้น
แสดงว่าคนเล่นของคือไม่ใช่มีแค่องค์กรอินิกมากับครูอาจินเนาะยังมีเนี่ยมี
ถูก
อีกอะ
ใช่ก็เนี่ยอย่างพวกฝั่งจริงๆกับ น้องมิ้นเนี่ยเราไม่รู้ว่าเป็นอยู่ฝั่งไหนอันนี้เนาะเราไม่รู้เบื้องลึกเบื้องหลัง
อืม
แต่เล่นหมดนี่กำอย่างนี้เลยกำ
เออเล่นของหมดทุกคน
เลย ซึ่งเวอร์ชันที่เรามา react กันเป็นเวอร์ชันทีวีนะทุกคน เพราะฉะนั้นก็อาจจะแบบว่า
อืม
ใช่
อืม
มีรายละเอียดบางส่วนเนาะที่มันตัดทอนลดทอนไปซึ่งถ้าใครอยากจะชมเวอร์ชันเต็มนะ
ใช่ใช่ใช่
Netflix นะจ๊ะ
ใช่จ้า
ถูกต้อง ถูกต้องเพราะว่าที่ลุงไปดูในโรงมามันก็น่าก็เป็นเวอร์ชัน
เออ
Netflix อืม
อืมเฮ้ยคำถามก็คือว่าเดี๋ยวนะชุดบูมหงาหมื่นภมรที่ตัวของน้ำตาลใช่ไหมชื่ออะไรนะไอด้าเหรออะไรนะไอ
อืม
อัญญา
ไอ
อัญญา
อัญญา
เนี่ย
ไอด้า
ไอ้นะ
ไอด้ามาจากไหนคะ
อัญญา
ทำไมอะยังไงต่อ
ไม่ที่อัญญาเล่าให้ฟังก็คือเป็นชุดที่เขาไปล่าคู่
อืม
หญิงพรหมจรรย์ใช่ไหม
อืม อืม
มาเอาหนัง
ตลกหนังมาท
แล้วก็ถลก
มาทำชุด
เออ
แล้วก็สุดท้ายด้วยการใช้เรื่องของตัวเองนั่นแสดงว่า ที่เป็นชุดรองคุณก็คือศพปู่เหรอ
ไม่คือ
ใช่จ้ะ
ใช่
อืม
ว้า
เพราะว่า
ว
คุณปู่ยืนนี้
ในตอนที่ลงดูในโรงภาพยนตร์น่ะคุณพุ่มก็คือเขาบอกแล้วว่าคือศพจริงจนนักแสดง
อืม
ลากกันเลยว่าศพจริงคือหมายถึงอะไร <laughs> หมายถึงเอาศพจริงมาใส่ไว้ในซีนเหรอหรือยังไง
<laughs>
ความหมายของคุณพุ่มกับก็คือศพคุณปู่จริงๆหมายถึงอย่างนั้นื
อ
อ่า
ม
ก็คือไม่ต้องคาดเดาว่าเป็นศพใครแล้วเพราะว่าผู้กำกับเขาบอกมาแล้วว่าคือศพปู่
อ่าก็คือคาชุดเลยอะไรอย่างนี้เหรอ
แต่ว่าเขา
ก็คือน่าจะแบบว่า
ใส่อ่ะ
เออใส่แล้วก็สตาร์ฟตัวเองไว้เลยอะไรอย่างเงี้ย
ใส่ไว้แล้วก็แบบ ใช่เหมือนเพื่อที่จะให้ชุดมันมีแรง
ดองเกลือ ทำเนี่ย
หลังมาก
อาถรรพ์
แบบเออมีความขลังเพราะว่าอย่างที่น้ำตาลบอกอ่ะเอ้ยอย่างที่ไออัญญาบอกอ่ะ
อืม
ไอ้ดา
ได้นะ
ว่าปู่ของหม่อมเลอะเป็นคนเล่นของ ตัวจริงคนหนึ่งเหมือนกันเอออะไรอย่างนี้
ตัวท็อป อืมแล้ว
เขาก็คงแบบว่าใช้วิชาทุกศาสตร์ของเขาอ่ะ
แสดงว่า ปู่ก็ต้องมีเลี้ยงผงเลี้ยงผีแน่ๆฉันว่า
เพราะอีที่แวบๆอยู่ตรงนั้นน่ะคือใคร
ใช่ไหม
อีที่ครูอาจินที่อยู่ในห้องห้องคุม
ใช่ไหม
อ่า
แสงอ่ะ
แล้วคือตัวหม่อมดั่งเรไรเนี่ยเขาต้องการอะไรกันแน่กับการจัด เรียลิตี้ครั้งนี้ขึ้นมา
เออเนี่ยจุดประสงค์ของเขาจริงที่แท้จริงคืออะไร
อุ้ย
ไม่มีใครรู้
ถ้าให้ฉันเดานะตัวของหม่อมเนี่ยหม่อมเรเนี่ยก็เป็นคนเล่นของคนหนึ่งฉันว่านางน่าจะต้องให้มาเติมของใส่ชุดอะ
อืม ใช่ ฉันคิดเหมือนกับเจ๊จุกว่าน่าจะต้องหาคนที่แบบของแรงๆอะมาใส่ชุดนี้แล้วนางก็จะแบบ
เติมอาถรรพ์เข้าไปอีกอะไรเงี้ย
มาเอาไปอีกทีหนึ่ง
เออ
เหมือนแบบตอนนี้ชุดกำลังแบบเหือดแห้งอะ
เออแล้วก็
พลังงานเหือดแห้งเงี้ย
แล้วก็มาเติมเพื่อให้แบบก็คือสตาร์ไม่เหมือนปู่อีกนางหนึ่งอย่างเงี้ย
อ๋อหมายถึง เอามาแทนอย่างเงี้ยเหรอเอามาแทนปู่
ใช่
อืม
ใช่
อย่างนั้นนะ
แล้วคือเห็นไหมที่เขาบอกว่า
หรืออาจจะแบบเพื่อปลดปล่อยปู่อะไรเงี้ย
ห้ามเอามาเผยแพร่หลังจาก66 ปีเลยนะแล้วคือ66เลขหกอ่ะเนาะ
เรียกซาตานนะ
มันก็คือเลขซาตานน่ะ ความเชื่อของไสยศาสตร์ไทยมันมีไหมเลขหก
ก็คือปู่เขาอาจจะ
ไม่ได้เท่าไหร่
ไม่รู้แต่ว่ารู้สึกว่า
เท่าที่เห็นนะไม่เห็นเลขไม่ได้เห็นเลขหกถ้าซาตานจริงๆคือตองหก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 เนี่ยคือเลข
อืม
อืมอันนั้นจะเป็นของทาง
ซาตาน ของฝรั่ง
ของเออทางตะวันตกเขาเนาะอืม
คริสใช่ไหม
คือกำลังมองว่าปู่เขาน่าจะมีเหตุผลอะไรบางอย่างแหละแบบอาจจะ66 ปีแล้วของมันจะเสื่อมลงไหมหรืออะไรเงี้ยนึกออกปะ
อ๋อแต่ไอ้หมอมเลบอกว่ากูไม่รู้
กูไม่
<laughs> ว่าทำไมต้องหกสิบหกปี
เธอเชื่อเขาเหรอเธอเชื่อหม่อมเลเหรอ
หรือจริงๆแล้วหม่อมเลก็ถูกอย่าลืมสิว่าการที่เป็นคนเล่นของ อาจจะเป็นคุณปู่นั่นแหละที่ถ่ายมีตรงนี้แล้วก็ต้องหาคนมา fill up เพื่อเติมพลังกลับเข้าไปอย่างที่บอกเมื่อกี้ก็ได้
หรือว่าจริงๆแล้วอี เขาเรียกอะไรพิธีกรรมเนี้ยคือจะไปคืนชีพให้ปู่อะ
ฮะ แห้งขนาดนั้นนะคะจะกลับมาได้ยังไงคะ
ฉันว่าน่
ไม่ก็หมายถึง
ลุง
าจะปลดปล่อยวิญญาณปู่มากกว่า
ว่าถ่าย ถ่ายวิญญาณไปที่อื่นหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ไง
อ๋อให้ปู่มาสิงร่างนี้
เอออะไรอย่างเงี้ยมาอยู่ต่ออะไรอย่างนี้
ยากจังเลย
ก็ไม่รู้ไงเราไม่รู้อันนี้คือเราคาดเดาไง
อันนี้เดาไงเราเดาได้ไงเพราะ
เดา
เออเราคาดเดาว่า
ว่าความประหลาดของหม่อมเลก็ประมาณหนึ่งอยู่แล้ว
อืม
แล้วเสร็จแล้วคือบางอันบางอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มันมีความรู้สึกถึง ความเขาเรียกอะไรเดียพอมันประหลาดอะทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้นได้แล้วมันไม่มีอะไรที่เป็น pattern อะ
อืมอืม
อืม
เพราะฉะนั้นมันอาจจะเป็นสิ่งที่มันเป็นไสยศาสตร์จริงๆก็ได้ว่าจริงๆแล้วมันถูก
อืม
process มาแต่ต้นก็ได้ไง
เออ
แล้วทำไมทุกคนที่เป็นคนเล่นของถึงอยากจะเข้าถึงชุดนี้จังเลยอ่ะ ครูอาจินก็อยากเข้าถึง
ชุดนี้มันต้องมีพลังมีใด
มันน่าเออมันน่าจะมีทำให้เสริมพลังอะไรอย่างนี้ได้ลุงว่าความสำหรับคนเล่นของอ่ะเออ
ๆใดๆแต่ด้วยความเป็นจริงอาจจะเป็น fact ว่าใครเข้ามาก็บรรลัยก็ได้ไง
เออของแรงไงก็อยากอาจจะอยากได้เป็นเจ้าของอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
นึกออกไหมแค่มันมี ความเชื่อว่าชุดเนี้ยมันคือชุดที่แรง
อืม
คนที่อะไรมามันก็จะรู้แค่ว่าเฮ้ยชุดเนี้ยมันมีพลังแต่จริงๆแล้วสุดท้ายแล้วเนี่ย
อืม
ชุดนี้คือความวิบัติก็ได้ไง
ใช่เพราะว่าแต่ละคนน่ะยังไม่รู้เลยว่าชุดเนี้ยมันแรงขนาดไหนเนาะคืออย่าง
อืม
เออ
แต่ละคนที่เข้ามาคือมั่นใจในตัวคอยมีความมั่นใจในตัวเองกันเยอะไงว่าจะสามารถ
อืม
ครอบครองชุดนี้ได้
อืม
สับกับของที่ตัวเองมีกันอะไรอย่างเงี้ยแต่ละคนน่ะ
อืม
คือเขาจะมีการคัดออกเหมือนเรียลิตี้โชว์ไหม
ลุงว่าน่าจะเป็น
เดาว่าน่าจะแหละ
ลุงว่าน่าจะคัดออกแบบ ไม่มีลมหายใจเลยด้วยนะ
เอาเหรอคือถ้าคัดออกแบบเรียลิตี้โชว์ฉันว่าน้องมิ้นไปก่อนเลยเพราะฉันดูออกว่าแสดงตอนร้องไห้
ไม่ลุงว่าคัดแบบเรลิตี้อ่ะไม่น่าแต่มันน่าจะคัดแบบ ตุยเย่อ่ะ
หรอขนาดนั้นเลยเหรอแต่มันทอดถ่ายทอดเธอ
แต่
ไม่ได้เพราะว่าเอาอย่างนี้ที่ลุงพูดอย่างเงี้ยลุงหมายถึงว่าเพราะแต่ละคนน่ะมันแข่งขันกันด้วยไสยศาสตร์อ่ะ
อืม
เพราะว่าเดี๋ยวแต่ละคนมันต้องมันคงไม่มานั่งแบบสวยๆด่ากันไปด่ากันมาแค่นั้นเชื่อสิ
อ่า The Face Thailand
มันต้องมีการฟาดฟันอยู่แล้วแหละ
เออ ถูกมันต้องใช้สิ่งที่มันมีแต่ในตัวตัวเองอ่ะมาฟาดฟันไอ้คู่แข่งอย่างเงี้ยอย่างอัญญาเนี่ยเล็ง เล็งเพลงพินแล้วแน่นอนอย่างเงี้ย
อืม อืม อืมอืมก็จริงคือแต่จะบอกว่าใน EP หนึ่งอะชอบการเล่นของพี่เต้ยแล้วก็น้ำตาลมากเลยอะ
ซีนสุดท้ายอะ
มาก
โคตรเท่เลยอะ
ใช่ใช่
ลุงชอบการเปลี่ยนสีหน้าของน้ำตาลมากเลยจังหวะที่ไอไอเนี่ยไอ
ไอ
บุหรี่
เออแล้วแบบปลาขวาง
บุรี
แล้วอยู่ๆก็ควับขึ้นมาเลยแบบ
ใส่อะโอ้โห ยอม
เลิศแล้วก็ไอ้นี่ด้วยนะแต่งหน้ามันยิ่งแต่งหน้าเฉี่ยวแบบนั้นมาเลยยิ่งทำให้ดูแบบโอ้
เออมีความดุ
การกลับมาจังหวะนั้นนะแบบโอ้โห
แต่สำหรับฉันนะยิ่งกว่าสีหน้าที่เปลี่ยนไวนะ เออเห็นตอนที่ครูอาจินแบบนี่ป่ะแล้วมือแบบ
อืม
อย่างเงี้ย
อืม
ความเก๋ของนางคือพอสมมติถ้าเป็นอ่ะถ้าเป็นเราหรือเป็นนักแสดงคนอื่นก็ได้เราจะคิดว่าพอนั้นเสร็จปุ๊บแล้วนางก็จะหายไง
อืม
ก็พูดปกติแต่คราวเนี้ยตอนพูดอ่ะนางยังกำมืออยู่อย่างนี้อยู่เลยอ่ะ
อืม
แล้วเหมือนก็ยัง acting ว่าเจ็บมืออยู่อ่ะ
ยัง ฝืนอยู่ยังสู้อยู่
อืม
เออยังสู้อยู่อ่ะแบบมันต่อเนื่องในขณะที่เต้ยก็พูดบทไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย
แต่ชอบนะแต่เอาจริงๆชอบจริงเลยชอบการพลิกกันไปที่แบบ
อันเนี้ยฉันเลิศชอบ
เราคิดว่าน้ำตาลมาร้ายแล้วอ้าวเพลงพินเหนือกว่าอะไรอย่างเงี้ย
เพลงพินเองก็เช็ด
โอ้
ตอนแรกฉันนึกว่าเอาผ้าเปียกมาทำอะไรวะ
โห ใช่สงสัยเหมือนกันว่า
เออ
เออ
เปื้อนอะไรเหรอ
ตอนตั้งแต่ตอน ดูครั้งแรกอ่ะเอ๊ะสะบัด
ฉันก็สงสัยว่า
สะบัดผ้าออกมาทำไมวะ
เอามามิโปโกะมาทำไมอ่ะนึกออกไหม
ช่วยเก็บผ้าเช็ดหน้าอย่างเงี้ยเหรอ
เออตอนแรกว่าสะบัดผ้าออกมาทำไมยังงงอยู่เลยอะไรอย่างเงี้ยเออ
ฉันก็เอ๊ะ
ก็
พอ
มีขี้นกมา
ที่จะ
พอถกแขนขึ้นมาแล้วก็
ตกใส่หรือยังไงนะแบบ
เช็ดปุ๊บโอ้โหรอยสักขึ้นมาเต็มอ๋อ
อืม
ก็เลยก็เลยเข้าใจไปถึง relate ไปตอนที่ครูอาจินมาเจอครั้งแรกแล้วจับแขนนางอ่ะ แล้วบอกว่ามีของดีอยู่กับตัวอะไรสักอย่างแล้วน่ะ
แสดงว่าตัวเพลงพินเนี่ยเล่นของมาตั้งแต่ก่อนเจออาจินแล้วไม่ใช่ว่า
อืม
อืม
เพิ่งจะมา6
ใช
ใช่ใช่ใช่
เดือน่นี้ถูกไหมล่ะ
ใช่
ตอนแรกฉันคิดว่าแบบว่าเฮ้ยนางเป็นแผลหรือเปล่าแล้วแบบเหมือนมีครูอาจินใส่มนต์แบบไอเนี้ยอยู่แล้วก็มาเช็ดออก
<laughs> อ๋อนึกว่าจะมาเช็ดแขนเอ้ยไอ้แผลตรงนี้เหรอ <laughs> แล้วก็คือแผลหายไปอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
เอออะไรอย่างงี้ป่ะแบบว่า มนต์ พรางตานี่แรปนี่อะไรอย่างเงี้ย
เออแล้วไม่ใช่แค่ที่แขนจ้าตรงนี้ด้วย
แต่คือ นี่ค่ะ
อืม
แต่ จริงๆเรื่องเนี้ยคือเล่นเวียดกันหมดเลยนะ
ใช่
อืม
อืม
ตัวละครตัวเวียดทุกตัวเลยอะแบบอะไรก็ไม่รู้ว่า
คือ EP หนึ่งอ่ะมันจะเน้นไปที่อัญญากับเพลงพินเนาะยังไม่เจอของ สองคนนู้นของจริงๆกับของตัวน้องมิ้นเยอะเท่าไหร่
ใช่
อืม
แล้วก็พี่ตากล้อง
เออ
พี่ตากล้องก็เล่นเวียดมาก
อืม
เล่นได้เยี่ยมมากตอนแรกแบบว่าเราก็ไม่คิดว่าจะเป็นเซตฉากขึ้นมานะอีซีนนั้น
อ่ะ
เออ
อืม
ใครจะคิดว่าเป็นคอนปอกแป๊กอะ
<laughs>
ใช่ แล้วฉันชอบอย่างหนึ่งก็คือ
ตอนเห็นในรถตู้นั่นคือ เห็นเป็นค้อนเหล็กนะ
เออ
อืม
อืมถูก
ตอนเห็นในรถตู้เป็นเห็นเป็นค้อนเหล็กนะ
แล้วคือกลัวแล้วนะตอนเห็นเป็นคอนเลยคือมันจะต้องมีภาพสยองสยดแต่
เออแบบมันต้องปะตบไอ้ทุบเลือดสาดอะ
สยดสยอง
ป้าแล้วตอนที่ดูในโรงอ่ะอีเพชฌฆาตอ่ะลุงมองไม่เห็นหัวมันเลยไงแบบนี้
เออ
ก็ไม่เห็นเขาไม่ให้เห็นหน้า
อุ้ย น่ากลัว
ไม่เห็นไม่เห็น
เลย
มากน่ากลัวมากแต่พอเขา
ไม่เห็นหน้า
เขาไม่เห็นนะแบบ
เฉลยปุ๊บอ่ะมันเป็นคนที่ใส่อะไรไม่รู้
ใส่ผ้า
เหมือนกับอีเพชฌฆาตที่อยู่ในนิยายอ่ะ
ใช่
ก็คือใส่ผ้าไอ้เหมือน
ผ้าอะไรไม่รู้
ใส่ปิด
ผ้าบาง
ห่อห่ออยู่อ่ะ
ผ้าคลุมอืม
เออ วิหารแล้ว
แต่เลิศนะ
กลัวหาย
เลิศนะมันทำให้ฉันเชื่อไปด้วยอ่ะ
ใช
แล้วนางก็ยืนล้ำอยู่นั่นน่ะ
่
ตอนแรกคิดว่าโดนเล่นของคิดว่าเหมือนกับว่าเรื่องเพชฌฆาตคือแบบโดนเล่นของโดนใครแบบเสกอะไรมาให้อะไรอย่างเงี้ย
เออ
ฉันนึกว่าภาพลวงตาตอนแรกอ่ะ
ลุง
เออเหมือนกับภาพลวงตาที่ใครเล่นของใส่อ่ะ
ลุงอ่ะชอบไอ้นี่ด้วยอีซีนในป่าที่เพลงพินวิ่งในป่าแล้วเขาพูดแล้วเขาร้องร้องกลอนขึ้นมา
อืม
อืม
แล้วซึ่งมันเข้ากับ สถานการณ์ตอนนั้นเลยอ่ะ
อืม mirror มาเลย
วิ่งหนีอยู่ในป่าอะไรของเขานั่นนะเอออันนั้นน่ะมองไม่เห็น
แล้วมันก็เป็นกลอนในนั้นให้เห็นภาพแล้วก็เป็นถ่ายแฟลชเข้าไปมันเหมือนกับในซีน
เออ ใช่ชอบตรงที่เขา
ซีนในหนังสือ
พูดเขาเรียกอะไรอ่ะป้า อ่านเป็นโครงเหรอเขาเรียกอะไรอ่ะในการเป็นแบบนั้นอ่ะ
narrator narrate มา
กรอน
ที่ไม่ใช่แค่เป็นคำพูดอ่ะมันเป็นเหมือนมันเอื้อนเอ่ยอะไรด้วยเขาเรียกอะไร
ก็
ก็เป็น
วะอันนั้น
ก็ขับ
เป็นโครง
ขับเหรอเออ
ขับแหละ
กลอน
ขับมา
ขับกลอนออกมา
เออ
ชอบ
ซึ่งในโครงที่เขาขึ้นมาตรงหน้าปกก็คือเขาใช้โครงกลบทด้วยเนาะคืออาจจะต้องมีการแกะนิดนึงว่าไอตัวในดอกไม้อันนั้นน่ะจะต้องวางคำยังไงอะไรเงี้ย
ชอบมาก อืม อืม
อืม
อืม
ซึ่งไม่รู้ว่ามันจะหมายถึงอะไรด้วยเนาะสัญญาตรงนั้นนะ
ไม่รู้จะวางคำอย่างไร
เออนั่นและนั่นคือดอกไม้ไงมันก็คือ เนี่ย บุหงาแหละ
บูหงา
นะ
เออ
ทีเนี้ยพอเราตีความเรื่องของบุหงาหมื่นภมรเนาะแสดงว่าบุหงาเนี่ยอาจจะหมายถึงตัวชุดหรือเปล่าที่แบบบรรดาภมรทั้งหลายอ่ะ
ใช่ก็คือชุดเพราะเมื่อกี้ก็เมื่อ
อยากจะเข้ามาหา
อืม
กี้มีซีนหนึ่งที่ อัญญาพูดเนี่ยจะไปพูดไอด้าตามป้านะกู
<laughs>
มีนะชื่อป้าไอด้าด้วยนะต้องเป็นป้าด้วยนะจะบอก
<laughs> ที่อัญญาพูดไงว่าชุดบุหงาหมื่นภมรอะไรอย่างเงี้ยนางพูดออกมาเลยว่าคือชุด
อืม ไม่หมายถึงว่า
ไม่
คำว่าบุหงาเนี่ยน่าจะหมายถึง ชุด
ตัวชุดเลยอะเหมือนเปรียบเปรียบชุดเหมือน
ตัวชุดแล้วก็ เปรียบ
เปรียบชุดเป็น
ดอกไม
ดอกไ
้
ดอกไม้
ม้แล้วก็
อ่า
แล้ว
บรรดา
อ่าอ่า
ก็
คนที่เข้ามาไขว่คว้าเนี่ยคือบรรดาภมรทั้งหลาย
อ่า
เออ
ก็ชื่อชุด
เออก็คือ
ก็คือเหมือนแบบ
นั่นแหละเออเปรียบชุดเป็น
แมลง
ล่อให้เหล่าแมลง
อันนี้แหละ
ให้พวกคนเล่นของอะเข้ามาเออ
เนี่ยเข้ามาอะไรอย่างเงี้ย
เลิศซึ่งใน
แต่
ก็จริง
EP หนึ่งนี้ครูอาจินหล่อมากเพราะว่าพี่ตากล้องเล็กสุดหล่อ
แต่หล่อจริงแต่ลุงชอบไอซีนที่เขา
จริง
flashback มากกว่าที่นั่งอยู่กับน้ำตาลนะที่ใส่แว่นนะอีห่า
อ่า ผู้จัดการดาราเหรอ
ไม่ใช่ที่น้ำตาลเล่าให้ย้อนอดีตไปอะว่าเขาเป็นแฟนเก่ากันนะ
ที่เขาไปจิ เออ
อ๋อ
ที่ใส่แว่นแล้วก็ใส่เสื้อขาวๆอ่ะ
อืม
เรื่องนี้รวมๆนะรวมๆแล้ว
ซึ่ง
production ดีมาก
มาก
ใช่ใช่
เนาะ เอฟเฟกต์ sound
เอฟเฟกต์ sound ภาพ
มุมกล้อง ดีหมดเลย
คือ คือพอ
เนียน
เขาเรียกอะไรพอเรารู้จักครูอาจินมาจากตรง ภาคที่แล้วอะ
อืม
เขาเลยไม่ต้องปูตัวละครครูอาจินให้เราสักเท่าไหร่อะมันก็เลยอาจจะไม่ค่อยเห็นฉากเล่นของมากเหมือนตอนที่
ใช่ใช่
เราดูเราดูภาคที่แล้วนะเพราะภาคก่อน
อืมอืม
EP หนึ่งอะคือครูอาจินจะต้องแบบทำให้เราเห็นอะ ว่าเขาเป็นใครอะไรแต่อันเนี้ยคือพอเรารู้จักแล้วอะ
แต่มันก็มีแต่มันก็เป็นจุดจุดบอดนะสำหรับคนที่ไม่เคยดูภาคแรกแล้วมาดูอันเนี้ย
อืม
มันก็จะไม่รู้อืม
ใช่ ใช่ก็คือจะไม่รู้ว่าครัวจีนเก่งยังไงแบบของเยอะแค่ไหนอะไรเงี้ยเนาะมันก็คือส่วนตัวพอช่วงช่วงมันจะมีอยู่ช่วงประมาณหนึ่งประมาณประมาณนาทีกลางๆอะไรเงี้ยมันจะมีความแอบแอบ
มันก็จะไม่เข้าใจ ใช่ ใช่
drop กราฟมันแอบ drop นิดนึงเพราะมัน เหมือนกับเรายังไม่รู้ว่าเขาจะมาพลิกตอนหลังอะไรเงี้ย
อ๋
อืม
ปะ
อ
เออ
แต่สำหรับฉันนะฉันตามลุ้นไปกับพินไง
อืม
ฉันน่ะนึกว่าแบบอ่ะตอนแรกอะเราอะรู้อยู่แล้วว่าตัวของอัญญาเนี่ยเขาเป็นอยู่ในแก๊งอินิกมามาก่อนเพราะฉะนั้น
อืม
ฉันน่ะกลัวกลัวว่านางอ่ะจะใช้คุณใส่ทำอะไรไม่ดีกับพินไงซึ่งพิน
อ่า
ก็
ก็บอกว่าติดต่อกูอาจินไม่ได้ อะไรอย่างเงี้ย
อีจังหวะที่ไปกอดกันนั้นรอบแรกที่อาจินเห็นนะก็เข้าใจอาจินนะว่าทำไมนางถึงต้องมาไล่มนต์ใส่อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่านางรู้ไงว่าตัวอัญญา
อืม
เป็นคนเล่นของที่แบบว่า ระดับสูงแน่ๆอะ
อืม
ดูทรงแล้วไม่น่าจะแบบว่างอกง่อยเหมือนยายอะไรนะยายไมมิ้นท์นะที่เราเห็นนะ
<laughs>
<laughs> คือมันนั่นจะต้องแบบของแบบของสูงอ่ะ
โทษนะคะ เขาชื่อ My Day ค่ะไม่ใช่ My Min ค่ะ
เอาเลย <laughs> ฉัน
My Min นั่น
ไม่มีโลก
เอาชื่อไมค์
ลูกอม
ค่ะ
กับน้องชื่อจริงมารวมกัน <laughs> ไมค์ไมมิ้น
ไอด้า
อย่าสร้างชื่ออย่าสร้างชื่อให้คนใหม่ค่ะ
ตัวจริงๆชื่ออะไรนะเออตัวจริงๆในเรื่องชื่ออะไรจำชื่อยังไม่ได้เลย
My Day
ไม่ใช่
จริงๆตัว จริงๆชื่อมิ้น
My Day อะคือน้องมิ้น
อ๋ออ๋ออ๋อ
<laughs> จริงๆชื่ออะไรในเรื่องอ่ะ
เป็นนักเต้นอ่ะ
น้องมิ้นไง
ไม่ใช่
จริงๆกับน้องมิ้นคนละคนค่ะ
อ๋อหมายนึกว่าตัวจริงๆของ
<laughs>
My Day ไงก็คือน้องมิ้น
ไม่หมายถึงน้อง หมายถึงน้องจริงๆเล่นเป็นตัวอะไรในเรื่องเราจำชื่อไม่ได้รู้แค่ว่าเป็นนักเต้น
โอเค
อืม
แต่ถ้าตัว
จิวอะไรสักอย่างไหม
เออชื่อจิวเออชื่อจิว
เออจะถูกจำเก่งอ่ะ
แต่ถ้าแต่ถ้าแต่ถ้ามีแต่ถ้าน้องมิ้นท์น่ะเล่นในเรื่องอะชื่อ
ฉันแค่แวบมาในหัว
My Day เป็นอินฟลูเอนเซอร์
ใช
เออ่
ก็
อ่ะ ขออีกอย่างหนึ่งขอชนอย่างหนึ่ง
ยังไง
ว่า
ชุด
ชุดสวย
ชุดบุปผาหมื่นภมรอ่ะ เฮ้ยแค่เราเห็นเป็นโฮโลแกรมในแบบ เขาเรียกว่าอะไรวะ
ซีจีเหรอ
ซีดี
เออ CG ในภาพอ่ะ
อืม
เรายังรู้ว่ามันสวยมากเลยนะ
อืม
อืม
อยากเห็นชุดจริงๆที่แบบว่าที่ปู่ไม่ได้ใส่อ่ะ <laughs> มันขนาดไหนที่แบบมีแสงส่องอะไรเงี้ย
เอาจริงนะเพราะเวลาเป็นอย่างเงี้ยพอขนาดในภาพมันคาดหวังนะถ้าจริงๆแล้ว detail ไม่ดีนี่นะ
เออ
พินาศนะ
แล้วทุกคนรู้ไหมว่าปู่อ่ะตอนนี้อยู่ไหน
เนอะ
<laughs> คุณโอบอกว่าอยู่ในห้องนอนผมเอง <laughs> บอก
อ๋อ
แล้วคืออยู่ข้างเตียงเลยนะเขาถ่ายรูปมาให้ดูว่าแล้วยืนอยู่อย่างเงี้ย <laughs> ปู่แต่ไม่มีชุดนะอยู่ครึ่งตัวอยู่ท่าเนี้ยอยู่ท่า
แล้วก็คือไม่เอาไปทำลายทิ้งด้วย
ใช่แล้วแบบว่าโอ้คุณโอคุณโกกล้าตื่นมาได้ไงตอนคืน
ชิน
ฉันว่าจะต้องมีสักวันต้องมีสักวันที่อูมันขยับได้แน่ๆเลย
ขยับ
ก็คือท่านั้นน่ะท่าที่ใส่ชุดคุณปู่ท่านั้นแต่ว่าไม่มีชุดแค่นั้นนะแต่ก็คือยังมีหนวดมีผมอยู่นะ
ไม่หมายถึงว่าในซีรีส์จะต้องมีสัก EP หนึ่งที่ร่างนั้นขยับ
ใช่ลุงว่าอีที่ครูอาจินเห็นแวบๆอาจจะเป็นปู่มาเองก็ได้นะไม่ใช่นางรำก็ได้นะ
ไม่แต่นั้นเป็นแบบมีชฎา
เป็นปีชด
มันมีชุ
นาง
า
ดเออ
รำนะ
ชุดนางรามแต่งหญิงใช่
เอาเหรอ
ปู่ไม่แต่งหญิงปะ
เอาเหรอ
ไม่ใช่หม่อม
ไม่ก็หมายถึงว่าชุดก็ชุดบุปผามันมีเอ้ยไม่ใช่บุปผาชุดบุหงามันก็มีหัวไม่ใช่เหรอ
ชุดบุหงา แต่ว่าอันนั้นเป็นร่างผู้หญิงคืออันนั้นน่ะไม่ใช่คุณปู่ถ้าเป็นหม่อมเลไลอะโอเค
อืม
<laughs> ถ้าแต่
ไม่ป้าเพราะว่าคุณปู่ตอนนี้เห็นไหมเราก็ผอมแห้งแรงน้อยแล้วผมเขาก็ยาวนะ
ฉันว่าคือผีที่เลี้ยงไว้
ว่าเป็นผีนางรำ
เหรอแต่ลุงอ่ะลุงว่ายังเป็นคุณปู่อ่ะ
อืม
อ่ะไม่เป็นไร
คุณปู่โดนสตาฟอยู่ไงลุง
คุณปู่อ่อนแรงแล้ว
อันนั้นคือร่างอันนั้นคือกายหยาบ
ขยับไม่ได้ไง
เชิญไปดูย้อนหลังอีกรอบหนึ่งนะคะ
อ๋อ
<laughs>
ไปเร่งแสงขึ้นด้วยจะได้รู้ว่าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
ไม่แต่ครั้งเนี้ยมัน เออมีทั้งหมดห้าตอนถูกปะ
อืม
ไปแล้วหนึ่งเหลืออีกสี่เนี่ยมันจะโอ้โหมันจะ
จริง
มันเลยเหมือน
ต้องยังไงมันจะ
เอาจริงๆมันเลยเหมือนเราดูหนังไงปะมันไปเร็วมากเรื่องอ่ะมัน
ก็ดี
ใช่
ดำเนินเร็วมากอืม
<coughs> คือการพอมันสั้นน่ะเรื่องมันไม่ต้องย้วยไงพอมันไม่ย้วยมันจะงวดหมดแล้วก็แบบเหมือนเค้นมาแล้วอะ
มันยิ่งเออมันยิ่งลุ้นยิ่งลุ้นอ่ะแต่ละซีนแต่ละ
เออแล้ว
ไม่แต่
ซีนอะ
นอกเหนือจากเรื่องชุดบุหงาหมื่นภมรแล้วเนี่ยมันยัง
อืม
อืม
มีแก๊งอินิกมาอีกนะ ที่ครูอาจินบอกว่ามึงใช่ไหมคืออินิกมาเนี่ย
ไอใน trailer ใช่ไหม
เดี๋ยวค่อยว่าใจเย็น
ยังค่อยๆแกะ
ไม่มันจะมางวดกันอยู่ในสี่ EP
ๆได
เอาอาจจะมี
นี่ไงเนี่ย
้
ภาคสามก็ได้
ได้
เขา
เธอ
ภาคแรกเขาทำ4 EP เขายังงวดได้เลยเธอ
จริง
เออ
เขาอาจจะมีจักรวาลอินิกมาออกมาทุกปีก็ได้ใครจะไปรู้
เออ
อืม
คือจริงๆแล้วอีรัดบอสไม่ตายสักทีอ่ะไม่รู้
พี่โอครับ อ่ะ
เออ
เออ
ไม่ตายสักทีเอาจริงๆอ่ะแต่เอาจริงๆมันเป็นแบบนั้นมันก็ดีเหมือนกันนะเพราะว่าคือคนเล่นของอ่ะ
ดีมันก็จะไปเรื่อย
ไม่หมายถึงว่าคนเล่นของระดับสูงมันไม่มีทางตายง่าย
อืม จริง
ก็ดีนะปีหน้าก็มีอีก
ๆอืม
ก็มี
มีทุกปีเลย
เออ
มีไปเรื่อย
ๆคือมันก็ต้องไปดูว่ามันมีสมมุติว่ามันมีนิยาย spin-off ไหมก็คือถ้าเกิดแตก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 กันทั้งจักรวาลน่ะ
คุณดู คุณดูไอ้นี่ดิ
ๆจักรวาลอินิกมา
ไม่
ลอร์ดวอลเดอ
เออ
เป็นไร
มอร์ดิเขายังแบ่งวิญญาณไปได้ตั้ง7 ชิ้นเลย
ไม่เป็นไรเดี๋ยว
ฮอครัช ฮอครัช
เรื่องใหม่เนี่ยเดี๋ยวคุณโอแต่งเอง
ฮะ
ต่อต่อไปเรื่อย
อ๋อ อ๋อ
คุณโอเป็นอินิกมา
ต้องไปลุ้นแล้วแหละว่าเขาจะมีภาคสามหรือเปล่า
ไม่หรอกมันก็ขึ้นอยู่กับว่าตอนเชื่อเถอะว่าใน part EP ห้า เขาต้องแหงให้เราอยู่แล้วแหละ
มันต้องหินไว้อะไรอย่างนี้อยู่แล้วเนาะ
ต้องแทงไว้
เขา
ถ้าเกิดว่า
ก่อน
ต้องแหงมาให้รู้
จะมี EP เอ้ยจะมี part สามเขาก็ต้องเออมีหินให้เราอยู่แล้วเหมือนกับของภาคหนึ่งไง
อืม ไม่แต่ว่าเอาจริงๆนะต่อให้ไม่มี
มึงใช่ไหมคือ Enigma ตบจบ
ก็แหงได้แล้วเดี๋ยวให้ไปคิดต่อว่าจะทำไม่ทำ
เออก็ไม่แน่เหมือนที่จุกว่า มึงคือ Enigma ใช่ไหมแล้วตัดจบเลย
จบเลย
เออ แล้วก็ไปรอต่อไป
แล้วเขาไม่รู้ด้วยว่าอีมึงคืนนั้นน่ะคือใคร
และใคร
เอออะไรอย่างเงี้ย
มีหน้าพี่โอไม่ยอมบอก
<laughs>
<laughs>
เนาะก็
อ่ะ ประมาณนี้ก็ EP หนึ่งสำหรับคนที่กลัว
EP หนึ่งรถ
ยังดูได้อยู่
อืม
ป้าป้าดูได้ทุกคนต้องดูได้
ป้าดูได้ป้าไม่ปิดตา
ใช่ มันยังไม่ได้น่ากลัวเท่าไหร่
เนาะเนาะเนาะแต่น่าดูจะสนุกจริงๆคือมันไม่ได้แบบมันไม่ได้มีคือมันมีความหลอนมันไม่ได้
มันไม่ได้แหวะ เออ
มันไม่ได้
แหวก
มันไม่ได้หลอนน่ะเอออะไรอย่างนั้น
dark ขนาดนั้น อ๋ออ๋อลืมชมอันนึง
อืม ว่า
score sound ที่ใช้ประกอบ
เลิศ
แต่ก่อนเลิศ
หลอนจิตใช้ได
ชอบ
จริง
้ แต่ละ
จริง
ฉันชอบ
อันแต่ละอัน
ดนดนตรีไทยอะไรอย่างเงี้ยแบบเสียง sound มันเลิศ
แล้วคือถ้า
อีซีน
cast Netflix ขึ้นจอทีวีอ่ะ แล้วเปิดทิ้งไว้แล้วหลับนะคือรับเรียบร้อย
<laughs> ตื่นตื่น
<laughs>
เดี๋ยวฉันจะไปลองดูเวอร์ชัน uncut ใน Netflix หลังจากนี้
ได้
อืม
ก็ฝากเลยทุกคนเนาะก็สามารถรับชมได้ผ่านทาง
เออ
Netflix ด้วยนะจ๊ะ
ใช่ครับ
ครับ
โอเคเอาว่าวันนี้พวกเรานะครับสี่คนใน part recap ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันกับ Enigma ใน EP หน้านะครับวันนี้ไปนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับ บาย
ับบาย